<laughs> เดินเดินดีๆลูก ไข่ตูนไปไหนลูก อ่า โอ้ <laughs> เรียนแล้ว ตรงนี้พอตรงนี้พออย่าไปไกลลูก ไปไกลไม่ได้ หมูหยอง
จะเก็บได้ก็
เล่นได้ตอนเช้าเนี่ยทุกคนบอก
ไม่เล่นหรอกขี้เกียจไป
ไข่เต้ยไม่ลงมาเดินเล่นนะไข่เต้ย
หวานระวังเปียกหวานอย่าไปชนน้อง
ไม่ใช่ทำ
ไข่เต้ยไม่ลงมาถ่ายอะ
ไม่ลงกลัว
โอ้ย ตกใจหมดเลยเส้นดำกันด้วย เอ้ย เอ้ยมาพี่ดอนไป แม่พี่นุ่นจะไปเปลี่ยนชุด
ไม่ได้ไม่เราค่อยไปเล่นที่นู่น
เล่นน้ำ ที่บ้านนี่แถวตรงนู้นก็มีหน้าบ้านของเราหน้าบ้านที่เขาถูกจองเอาไว้อะมันมีลูกอีก ไอ้มาพี่ดอนไป แม่พี่นุ่นจะไปเปลี่ยน เล่นน้ำ ที่บ้านนี่แถวตรงนู้นก็มีหน้าบ้านของเราหน้าบ้านที่เขาถูกจองเอาไว้อะมันมีลูกอีกหน้าบ้านที่ลูกอีก เออต้องเปลี่ยนจองเอาไว้มีน้ำด้วยใช่ปะ
ไม่ค่อยร้อนหรอก
แม่หนูเปียกอะ
เล่นได้ตอนนี้มันแดดไม่ร้อนนะ
แม่หนูขอนั่งเลยนะ
ไม่ได้เซนเราเดี๋ยวเราไปเล่นนู่นเซนไม่ต้องเล่น
อย่าเอาลงไปนู่นจะเอาไม่ได้นะ
เดี๋ยวน้ำก็หายแล้ว เร็วลงมา เซนให้น้องเก็บเราเดี๋ยวก็หายเนี่ยมันเหมือนกันง่าย แห้งง่าย นู่นน่ะเธอก็ขึ้นไปรอ เออมันแห้งง่าย ไม่เซนหวานอย่าเพิ่งสาดไปก่อนมันของง่าย
เป็นอะไรเนี่ยมาเที่ยวนะไม่ต้องมาเคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น
เซนมาแล้ว มาถ่ายแล้ว อย่าทิ้ง
ไหลลงไป
ทิ้งอย่าทิ้ง ไม่ไหว ดูเป้ยดิสะบัดมือฉันเลยอ่ะเป้ยอ่ะ
ไม่อยากเดิน
เป้ยทีนี้ไม่กลัวเลย
อุ้ยเปียกอีกแล้ว
เป้ย ทีนี้เป้ยไม่กลัวเลย
ลูกอินฟัง
แม่เดินไปหยิบหมวกแม่ให้หน่อยสิ หลังรถที่เรานั่ง เอาไม่ไว้หาเป้ยไม่ลงไปเล่นน้ำกระตุนเลย
เนี่ยถ่ายรูปส่งไปให้อาม่าดูเลย
ถ่ายรูปส่งไปให้อาม่า
ไปเล่นน้ำแล้ว
อากงไง เฮ้ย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 กล้าลงไปลึกๆเลยรอเป้ย
แต่ก็จะลุยแล้ว
ดูดิกวางดูดิสิ ขี่หลังสุด โอ้โห
อ๋อ
ฮะ
เออ
แล้วอะไรนะหวานว่าอะไรนะลูก
ผมเปียกแล้วเล่นชายหาด หมูหยองเลย
หาเธอไม่ได้หาไม่ได้เล่นนี่เพราะว่าเอาไปตรงนู้นเลย แล้วน้ำหาด้วย เขามาเล่นทะเล มันก็ไปเล่นเลย ไปอยู่ใกล้หวาน อ๋อ
ก็อยู่ชายหาดแล้ว
ไม่หนาวเธอเย็นๆไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ลมเย็นแบบลมมันเย็นแต่ไม่ใช่ลมร้อน ไปล้างขา นี่ไงอยู่ทะเล
อืม
ดูไอ้นี่
เสียงนี้ไม่สนอะไร เฮ้ยชอบ ไปอ่ะนะ นั่งไปเลย โอ้โหจะมาตักกระสุนนะ
ตักอะไรตัก อ๋อสอง
โอ้โหดูดิ
โอ้โห
ดูดิกลัวที่ไหนอะดู ดูไปดิ
ไม่กลัว
หวานสวัสดิ์ หวาน
แม่จะไม่ให้เล่น มาดูอีตุนดิไอ้ตุนลอยเลยโอ้ my god โอ้ my god
ไม่เอาค่ะ
โอ้ โห กูได้
ตอนนี้ไม่สนใจไอ้ข้อมือเลยสนใจน้ำ
ว่ายน้ำ
เด็กสนใจน้ำอย่างเดียวเลยตอน
วันนี้อยู่ที่ชายหาด
อ๋อ
เปียกหมดแล้วเนี่ย นอนพาน้องขึ้นไปเราไหลไปนู่นไม่ได้มีใครไปเอานะจะบอกให้ปล่อยให้ไหลไปกับทะเลเลยนะ ไม่มีใครลงไปเอา ไปกับทะเลแล้วก็ไหลไปกับทะเลเลย
ซาลาเปา นี่ไงมานอนเนี่ย นี่ไงเจียเอาเข็นมานอนอย่างนี้ดิ เจีย นี่ไงมานอนห้องเนี่ย พักซาลาเป้าหัวหิน ห้องใหญ่มาก
เอาไอ้ฟางมันจะอยู่ห้องข้างบนไหม
ไม่รู้เลย
มันไปจองกับมึง
ฟังมันอยู่ชั้นบนเนี่ย
ชั้นบนไปเล่นโต๊ะสนุกมา
อันนี้เจ จะหุงข้าวเลยปะล่ะเจีย
สวัสดีค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องหวานมาอย่าง channel ค่ะ
ใช่
วันนี้มาที่โรงเรียนนะคะ
อันนี้ มี อะไรเนี่ย
รีนอนห้องเนี้ยห้องน้ำอยู่ในตัว
ไมโครเวฟค่ะ ชั้นวางของจานค่ะ
แต่เจจะหุงข้าวได้นะเอ๊ะมาหุงข้าวดิ
ตู้เย็นซิงค์ล้างมือค่ะ
เอ๊ะมาเนี่ยหุง
ซิงค์ล้างมือค่ะ
เอ๊ะหุงข้าวก่อน
ข้าว เนี่ย หุงข้าวเลย
ถ้าจะเปิดมาตรงนี้นะคะ
เมื่อกี้ข้าวอยู่
โอ้เนี่ยห้องครัวอยู่นี่นะ
ก็จะเป็นห้องครัว
เออข้าวสารนะเอามาหรือเปล่าอ่ะไม่ได้ตักนั่นน่ะ
จะเป็นห้อง
กูยุ่งอะไรฮะกูก็
ชั้นสองซาลาป้าหัวหิน เฮ้ย อะไรเนี่ย หน่องเหรอ
หวานนอนกับกงข้างล่าง
โอ้โหดูดิมีทั้ง ชั้นบนเลย บรรยากาศหน้าหมูกระทะจริงข้าวไม่ได้เอามาเดี๋ยวจะไปซื้อ
ไปไหนไม่ลงไปเดี๋ยวก่อน
ข้าวสารเนี่ย
โอ๊ย มันไม่ได้ มันไม่ได้
เปิดแอร์ก่อน
เปิดแอร์ไม่ออกมาไง
เฮ้ย นี่คือห้องไหนจ๊ะ
ทุกคนโผล่ไปทางนู้นได้นะ ผ่าโผล่ไปทางนู้นได้นะ
นี่คือช่องหมูหวาน channel
ใช่
วันนี้หมูหวานมาเที่ยวที่ไหน
เดี๋ยว ชะอำค่ะ นี่มานี่เลย
ไปเป้ย
สวัสดีค่ะ
ไปจ้า ไปเป้ยมาเที่ยว
ตัวสนุกค่ะตามลงมาเลยค่ะ
โอ้สไลเดอร์
เข้าไหมโอ้ยไม่เข้า สีเล่นไม่เป็นหรอก
มาออกมาออกมามา มาออกมา
โอ้ย
ออกมา
เข้าไหม อุ้ยไม่เข้า
มาออกมา
นี่คือนักสนุกเกอร์หยอง
ออกมา ว่าระวังมันโดนกระจก
เก็บเหรอเก็บ
แตกนะ ออกมาเร็ว ระวังมันลงไปโดนกระจก
พอไหม
ออกมา
อุ้ยไม่เข้า
โอ้ยลมเย็นด้วยข้างบน เรียกหม้อหมูกระทะมา
แล้วค่อยเอาไอ้ปิกนิกข้างล่างนั้นนำขึ้นมา
เอ้ยเอาอันนี้มาเดี๋ยวนี่
เกเรมากเลยอ่ะ ไม่ได้ง่วงหรอกเกเรมากอะจะขึ้นไปยืนบนโต๊ะสนุกเนี่ย ดูดิ
มีทั้งหมด4ห้องนอน
เมื่อไหร่ ใคร ไม่ได้เล่นนะ ไอ้จอย
ข้างนอกตรงเนี้ยมันมีพวก ผักกะหล่ำปีผักอะไรขายมีไหมไม่มีเลย
ไม่ใช่ตลาด
วิ่ง พระเจ้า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  พระเจ้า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  อาพระเจ้าพระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้าอ๋ออ๋อ
เออมันหวานลูกว่ายน้ำมันนี่กันไม่ได้ มันกอดอะไรกันไม่ได้
เฮ้ย
พากันจม
จะยืดหัวไปไหนอ่ะ
ดูเป้ยดิ ดูเป้ยดิไง
หยอง
ไปว่ายน้ำกัน
หยองไม่ได้นี่เลย ไม่ได้ร่มชูชีพ
บอกแล้วน่าจะเอาร่มชูชีพมา
มันมีแค่อันเดียวเองสองอัน
หนาว หนาวเออไอ้ตุ่นหนาวเว้ย เฮ้ยดูดู ดู ดู เฮ้ย
ฮะ ไม่รู้หรอกยังไม่ได้หยิบเลย
ถ้ามันมีร่มชูชีพให้น้อยอีกเหรอไอ้เสื้อชูชีพ ตึ้งตึ้งตึ้ง เดี๋ยวเช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยติดเนี่ย
เป้ยจะไปไม่ได้ลูกเป้ยจะไปอย่างนั้นไม่ได้
เอ้าตึ้ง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 
ไปหาหวานไม่ได้
เฮ้ยเล่นสไลเดอร์เลย
เห็นไหม ว่ายคนเดียวแต่อย่าว่ายเข้าหากันไม่ได้
หวานเอาสไลเดอร์ยัง
ได้แล้ว
ไปเลยสไลเดอร์เซ็นมา
หนาวไง
ลองสไลเดอร์ประเดิม ประเดิมสไลเดอร์ก่อน
เออไอ้เจ๊
โอ้โห
บื้อ
วางมาพาหย่องเล่นสไลเดอร์หน่อย
เอาไปอดอดมัน ว้าว คืออะไรอ่ะ มะขาม เฮ้ย เออ ห่วงยาง
วิ่งหวานอยู่